สวัสดีสบายดีจ้าพี่น้องคนไทยคนลาวทั่วทุกมุมโลกเลยจ้าพี่น้อง มามึงต้นไม้โหต้นไม้เฮ็ดเวียกไปพร้อมเนาะจ้าเนาะช่วงนี้งานเทิงตากข้าวเทิงเฮ็ดเวียกเนาะจ้าเนาะมามึงวิถีชีวิตบ้านๆชีวิตประจำวันเนาะจ้าพี่น้อง มาฟังมาเว้ามาว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันออกมาขึ้นฟืดขึ้นฟื้อใส่อัน เอฟ ซี อันขึ้นมาฟืดขึ้นฟืดขึ้นฟื้อใส่ส่องแสใส่ผู้นั้นใส่ผู้นี้ ชีวิตเด้อสิบอกกุยคางคก เป๋ มันบ่มีอิหยังเลยที่สูสิแบบว่า มันง่ายมาก คือมึงมึง มึงบ่ต้องมาบอกว่ามึงมาเว้าให้คน ให้คนแบบว่ามึงอย่ามาแก้ตัวว่าบ่อยากให้คนเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจ นี่ล่ะมึงอยากให้คนเห็นอกเห็นใจเข้าใจ เพราะมันเป็นครอบครัวมึง มึงเลี้ยงหลานมึงก็รู้อยู่ว่าใช้เงิน มึงอย่าว่ามึงอั่น มึงบ่ที่มึงออกมาเว้าว่ามึงเลี้ยงคนคนหนึ่งมันต้องใช้เงิน เออ วัยมันหลานมึงมันวัยอยู่วัยกินก็นั่นแหละ ก็เพราะแบบนี้แหละคือมึงต้องการให้คนเลี้ยงซอยบ่รึจั่งใดคือมึงต้องการเงินเพราะมึงเว้าเรื่อง เออ สรุปก็คือเลี้ยงคนคนหนึ่งใช้เงินมึงอยากให้คนเห็นอกเห็นใจมึง เออ มึงอยากให้คนเลี้ยงหลานซอยมึง มึงก็บอกไปโลดว่าว่ามึงต้องการเงินให้คนเลี้ยงซอยหลานมึง มึงสิมาแก้ตัวเฮ็ดหยังมันเห็นชัดๆแหม โอ้ยยังสิแก้ตัวโลกอยู่เนาะพี่น้องงึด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  หวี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  จั่งใด จั่งใดมันก็เอิ้นว่าคือของเว้าเรื่องเงิน คือนี่อยากให้ชี้แจงนี่คือบ่ต้องมาว่าอั่นบ่ได้ว่าอั่นบ่ได้ขาดความรักความอบอุ่นนี่ล่ะคือต้องคือคนต้องการให้คนเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจเข้าใจบ่ ที่มึงเว้าแบบนี้ที่มึงออกมาเว้าทุกมื้อนี่ชี้แจงเพื่อสิให้คนเข้าใจนั่นคือมึงต้องการให้คนเข้าใจในชีวิตของครอบครัวพวกสู เออ ตลกกับชีวิต ตลกกับมึงชี้แจงแต่ละเรื่อง โอ้โอ้พี่น้องเอ้ยมึงเอามึงเอามึงเอา ก็ที่เว้านี่คันสิสอนลูกสอนหลานก็สอนไปแต่อันคือเรื่องเงินนี่บ่ต้องเว้าเลยการเลี้ยงคนคนคนหนึ่งมันก็ใช้เงินเบิดนั่นล่ะ ก็เงินเงินมันก็ในปัจจัยสี่เข้าใจบ่มันเป็นเรื่องปกติแต่อันนี้มึงเว้าทุกมื้อเรื่องเงินเลี้ยงหลานเลี้ยงว่าเลี้ยงคนคนหนึ่งใช้เงินคือมึงต้องการให้คนเลี้ยงซอยมึง เออ มึงต้องการอยากได้เงินให้คน เห็นอกเห็นใจเข้าใจบ่ เออ มันเห็นชัดๆอยู่แล้วยังสิออกมายังสิแก้ตัวเรื่องว่าอั่น คือคือมึงบ่ต้องมาบอกว่าอยากแสดงศักยภาพว่ามึงก็เลี้ยงหลานมึงได้มึงก็ให้หาให้ลูกให้หลานมึงกินได้เออเข้าใจอยู่ อันนั้นก็เข้าใจพอเข้าใจอยู่ แต่ เรื่องเลี้ยงหลานมึงกูก็เข้าใจเออว่ามึงเลี้ยงหลานมึงดีแต่มึง แต่มึงอยากให้แต่มึงก็เว้าว่าเว้าเว้าไปวนไปวนมาก็คือเงินมันสำเงินมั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 นสำคัญมันจำเป็นในการเลี้ยงคนคนหนึ่งคือเก่านั่นมึงมึงแล้วมึงสิมาเว้าหยังมันก็จำเป็นอีหลีกูเห็นมึงเว้าแบบนี้ทุกมื้อเลยมันก็จำเป็นอยู่แล้วมึงก็มึงก็มึงก็หาเลี้ยงไปอยู่แล้วเดี๋ยวมึงสิมาเว้าหยังวนวนเวียนเวียนกับเรื่องเงินอยู่นี่เบิดปีเบิดชาติโอ้ยพี่น้องแต่สิเข้าไปมึงหยังน้องก็บ่มีแนวมึงเนาะก็มีแต่ชี้แจงก็มีแต่เว้าแนวจั่งซี้เนาะเรื่องจั่งซี้เนาะเรื่องครอบครัวเนาะเออเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องผัวเรื่องลูกป่วยเดี๋ยวนี้ลูกก็ป่วยล่ะเออลิงขี้แตกเหี่ยวเหี่ยฮากแตกฮากแตนแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ยขี้เป็นไข้ก็ไปหาหมอไปโรงบาลโรงพยาบาลรัฐบาลก็มีคันชอบสบายก็พาก็พาไปแต่ว่าก็มีคันมีเงินก็พาไปบ่ได้ยากมันบ่มีผู้ใดไปหาบไปหวงเออสิไปรัฐบาลไปเอกชนไปได้เบิดว่าแต่มีเงินบ่ยากเนาะเออพี่น้องหมู่เจ้าสิเข้าไปฟังอั่นมันเว้าเรื่องเงินอยู่บ่พี่น้องบ่มีอิหยังในคลิปมีแต่เรื่องเงินสรุปก็คือเงินอืมคนไปเว้าไปว่าให้คนไปว่าคนไปคนไปติฉินนินทาบ่อยากให้คนเว้าคนว่าให้เฮ็ดให้คนติฉินนินทาอยู่เบิดปีเบิดชาติฉะนั้นก็รับกรรมต่อไปก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะคันว่าแม่ก็ขึ้นวื้อวื้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้ใดสิไปเยี่ยมเนาะพี่น้องเด้อคันลูกป่วยนี่ก็พาไปไปเอกชนไปคลินิกพาไปได้เบิดบ่ยากจักเม็ดเออว่าแต่มีเงินเอออันนี้ที่เว้าออกมาเว้านี่เฮ็ดคลิปชี้แจงนี่เพราะว่าอยากอยากให้คนเห็นอกเห็นใจเหลือตนแค่นั้นมันเป็นชีวิตประจำวันของสูเข้าใจบ่เข้าใจบ่พี่น้องผู้ใดสิโอนให้นี่ก็บ่ได้ห้ามก็แล้วแต่มันชีวิตไผชีวิตมันเพราะว่าพวกสูก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่สูก็ว่ามีเงินหลายอยู่แหมคือเงินเงินเดือนสูก็ได้หลายเป็นเดือนละบ่แม่นน้อยเออสูก็ว่าสูมีอยู่มีกินอยู่ฉะนั้นมันบ่ได้น่าสงสารไงพี่น้องมันบ่ได้น่าสงสารเนาะเออโอเคเด้อพี่น้องเดี๋ยวเรามาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนี่ยเว้าอีทักอีถอคือเนาะสรุปก็คือเงินล่ะพี่น้องเด้อก็คือเงินจ้าเงิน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 ตัวเดียวค่ะเงินเงินคือต้องการเงินเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจ้าขอบคุณนะจ้าบายมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า